เนี่ยเดี๋ยว เราจอยก่อนนะเราเจอขันมี่นะ ขันมี่โอ้อันนี้เฮ้ย ไหนวะไอ้ขันมี่ไปไหนวะ <laughs> นี่ขันมี่ อันนี้ขันมี่ นี่ขันมี่ขันมี่โอ้โหเดี๋ยวดังนะอยู่นู่นเลยเดี๋ยวดังนะไม่ได้กินนะนี่เราต้องไล่ขันมี่มานี่ อ่ะขันมี่ไง อ่ะนี่ก่อนดิขันมี่นี่ไงนี่ไงนี่ขันมี่ชัยโย ยังไงโอ้โหรู้งานอยู่แล้วฮะเดี๋ยวขันมี่นี่ขันมี่ชัยโยบึงบึงนะไหนบอกว่าอะไรไหนว่าที่บอทิมกัน ไหนว่าสิมีกันและกัน อ่ะแล้วมึงทิ้งขันแดงไปไหนอ่ะขันแดงไปอยู่ไหน <laughs> เอาตอบเนี่ยขันแดงไปอยู่ไหนมึงทิ้งขันแดงไปได้ไง ไอ้เหี้ยแล้วก็นะโหเดี๋ยวดังนะจะได้กินไม่ได้ดังนะอยู่นู้นอ๋อเรารู้แล้วไม่มันเหลืออยู่สองไม้เราต้องเอาให้ขันมี่มันกินอยู่ในถุงอะยังไง ยังไงฮะ เอาบอกดิขันมี่บอกท่านผู้ชมหน่อยแล้วท่านผู้ชมเป็นยังไงท่านผู้ชมก็บอกว่ามี FC เยอะมากเลยอ่ะเร็วอ่ะสวัสดีก่อนเพื่อนๆอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีเลย อ่ะเร็วอ่ะเร็วอ่ะเดี๋ยวขอหลักฐานนี่ขอหลักฐาน DSI หน่อย แม่งแน่นอนจริงๆเลยอ่ะแล้วไงเนี่ยเมื่อไหร่นายจะไปมอบตัวเนี่ยขันมี่เดี๋ยวเราบอกท่านผู้ชมหน่อยฮะ ฮะอ่ะ กางเกงกูขาดไปเดี๋ยวคืนนี้กูจะพาไปเพ้นเล็บที่ห้วยขวางโอเคอะเล็บนี้ไม่ต้องตัดแล้วนะอาจจะเพ้นลายอะไรไหนลองบอกดิลายธรรมกายหรือ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปหาเดอะดาร์กไนท์ดีกว่า เฮ้ยเดอะดาร์กไนท์ได้ป้าคนนั้นกินละไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ขันมี่มันกินในถุงเนี่ยให้มันกินยากหน่อย แต่ถ้าเดอะดาร์กไนท์จะได้กินง่ายๆ อันนี้นี่ ไหนวะ อ่ะ นี่ให้ขันมี่มันกินในถุง <laughs> ดูขันมี่ปัญหาที่กินอยู่ในถุง <laughs> นี่เดอะดาร์กไนท์ เดี๋ยวดังนะมันชอบกินตับนี่หว่า
ชอบกินตับ
ตับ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 
มันอันนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างอื่นมันเคี้ยวไม่ค่อยได้ไง
<laughs> เหรอ
เมื่อวานเปิดไปดูใน YouTube เห็นน้องอยู่
เอาละครับ
เห็นที่ไหนวันไม่แต่น้อง
<laughs>
เนี่ยน้องให้
ก็ยาวมาเรื่อยพี่ครับก็ตรงนู้นแหละ ไหนเราไปดูไอ้ขันมี่ไม่ได้แดกยังว่าขันมี่ ไอ้โหขันมี่ยังแดกไม่ได้เลยสลัดผัก นี่ว่าให้มึงแดกหมูไอ้ขันมี่ไม่ให้มึงดมกาวไอ้เหี้ย เดี๋ยวอ๋อกินหมดแล้วโด